อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ โปลิศเทโร เอฟ ซี ยืนยัน เฉลิมศักดิ์อักขี ปราการหลังตัวเก่งของทีม ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ แข่งวัย ยี่สิบเจ็ด ปี สร้างผลงานกับทัพมังกรโล่เงินได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึกลิโวไทยลีก ด้วยการลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ซัดไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ล่าสุดเจ้าตัวถูกช้างศึกเรียกตัวเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด นักเตะที่จะได้ลงเล่นในโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในช่วงปลายเดือนมีนาคมทั้งสองนัด โดยในนัดที่จะพบกับเนปาลจะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ณ สนามชลบุรีสเตเดียม และนัดที่พบกับซูรินามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ณ สนามบีจีสเตเดียม น้องวัวพิชยะ เอฟ ซี เปิดเผยว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโนโพกิ้ง เรียกตัวเลอสันเทียมราชกองกลางของทีมติดทัพช้างศึกเป็นครั้งแรก ในโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ หลังจากพาทีมขึ้นมารั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง เมื่อผ่านไป ยี่สิบสี่ นัด ด้วยผลงานการลงสนาม ยี่สิบสอง นัด ซัดไป หนึ่ง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ โดยเทรนเนอร์เยอรมันบราซิลมองว่ามีมาตรฐานที่สม่ำเสมอ เป็นมดงานที่ขยัน กราฟการเล่นพัฒนาไม่หยุด และเป็นจอมทัพคนสำคัญที่พาหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี บินสูงในตาราง ซึ่งเขาจะเป็นแข้งประวัติศาสตร์คนแรกของทัพพญาไก่ชนที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ แถมเป็นคนแรกที่ยิงในพิชยะสเตเดียม สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีแผนเรียกตัวนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนานี้ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องจำนวน สอง นัดดังนี้ แมตช์แรก ยี่สิบสี่ มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเนปาล อันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในฟีฟ่าแรงกิ้ง เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ สนามชลบุรีสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี และแมตช์สอง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ไทยพบกับซูรินาม อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ในฟีฟ่าแรงกิ้ง เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ สนาม บี จี สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอกนิษฐ์ปัญญา ดาวเตะตัวรุกจากทัพช้างเผือกได้รับการยืนยันว่า เจ้าตัวได้กลับมามีชื่อติดธงทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งอย่างเป็นทางการแล้ว จากการโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมา ทำให้ล่าสุด สโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดต้นสังกัดของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาได้ออกมายืนยันแล้วว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้ง ได้ส่งจดหมายและเรียกตัวดาวเตะรายดังกล่าวกลับเข้าสู่แคมป์ทีมชาติเรียบร้อย ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เรียกตัวเอกนิษฐ์ปัญญาให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อลงแข่งขันในรายการ FIFA International Friendly Match พบกับทีมชาติเนปาลและทีมชาติซูรินามในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาและวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาตามลำดับต่อไป ทั้งนี้ในส่วนของผลงานในเลกสองของเอกนิษฐ์ปัญญาหลังย้ายมายืมตัวกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจ้าตัวลงสนามในลีกไปทั้งสิ้น แปด นัด ทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จนกลายเป็นผู้เล่นเกมรุกคนสำคัญของทัพช้างเผือกกับภารกิจในการพาทีมหนีตาย เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ การท่าเรือ เอฟ ซี ตัวแทนจากศึกไทยลีก ออกเดินทางไปยังเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อเตรียมฟาดแข้งกับอุลซานฮุนไดรองแชมป์เคลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพย์ออฟรอบสามเป็นที่เรียบร้อย โดยมาตรการเบื้องต้น หลังเดินทางถึงจะต้องกักตัวที่กรุงโซลหนึ่งวัน เพื่อรอผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากนั้นจะเดินทางต่อไปยังเมืองอุลซาน มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรที่เดินทางมาส่งขุนพลสิงห์เจ้าท่าด้วยตัวเองกล่าวว่า แป้งเชื่อว่าทีมงานสตาฟโค้ชและนักฟุตบอลทั้งหมดที่ไป ทุกคนมีความภูมิใจและพร้อมสู้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าการไปเยือนอุลซาน ซึ่งเป็นรองแชมป์เคลีกปีล่าสุด และเคยเป็นแชมป์ เอ ซี แอล เป็นงานที่ยากมาก ด้วยสถานการณ์ของทีมตอนนี้อย่างที่หลายคนทราบ นอกจากผู้เล่นหลายคนที่ยังบาดเจ็บ เราต้องตัดสินใจนาทีสุดท้ายในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นด้วยจากปัญหาโควิด เพื่อวางแผนให้สอดคล้องกับมาตรการภายในประเทศเกาหลี แม้ผู้เล่นหลายคนในทีมจะได้รับการรับรองว่ามีเชื้อตาย แต่ผลตรวจก็ยังเป็นบวกอยู่ ดังนั้นเราไม่อาจเสี่ยงได้ เพราะต้องเสียเวลากักตัวที่นั่นถึง เจ็ด วัน ซึ่งจะส่งผลต่อแผนงานในการกลับมาเล่นในลีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้เราจะเป็นรองทุกด้าน แต่ถ้าเรากลัวตั้งแต่เริ่มต้นก็คงไม่ใช่สิงห์เจ้าท่า แป้งยืนยันว่าในฐานะตัวแทนจากประเทศไทย สโมสรของเราพร้อมสู้เต็มที่ และสู้เกินร้อยในกำลังของเราอย่างแน่นอน เหนือสิ่งอื่นใดขอฝากแฟนบอลการท่าเรือและแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย เพราะในช่วงเวลาแบบนี้ทุกแรงใจแรงเชียร์สำคัญจริงๆ มาดามแป้งกล่าวปิดท้าย ปัจจุบันอุลซานฮุนไดนำเป็นจ่าฝูงในศึกเคลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง พร้อมทำสถิติด้วยการเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใคร นอกจากนี้ยังเป็นสโมสรจากเกาหลีใต้ล่าสุดที่คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League มาครองในปี สองพันยี่สิบ โดยการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมพบกับอุลซานฮุนไดในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สาม ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ณ สนามอุลซานมูนซูสเตเดียม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะไม่มีสองแข้งลูกครึ่งที่เล่นอยู่ในยุโรปมาร่วมทัพในศึกดูไบคัพช่วงปลายเดือนนี้ ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การนำทีมของวรวุฒิศรีมะคะ ที่มีโปรแกรมสู้ศึกอุ่นเครื่องอย่างดูไบคัพทั้งหมด สาม แมตช์ แมตช์แรกจะดวลกับกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนานี้ อย่างไรก็ตามช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ส่งหนังสือขอตัวนักเตะที่อยู่ในข่ายติดทีมชาติ กับสโมสรสมาชิก เพื่อพิจารณาปล่อยตัวมาร่วมทีม ล่าสุด ทีมงานได้รับรายงานว่าจูดเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ก่อนหน้านี้ลงเล่นให้กับเชลซีชุดใหญ่ไปแล้ว รวมถึงเอริกคาว มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวีเดน จะไม่ได้เดินทางมาร่วมทัพช้างศึกชุดนี้อย่างแน่นอน โดยกระบวนการเรียกตัวนักเตะมาติดทีม จะสิ้นสุดลงภายในวันอังคารนี้ ก่อนจะมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นต่อไป หลังจากได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายมาจากคอนซาโดเรซัปโปโล ในที่สุดชนาธิปสงกสินก็ทำแอสซิสต์แรกในสีเสื้อต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ได้แล้ว โดยในเกมเจลีกนัดล่าสุด ที่คาวาซากิฟอนตาเล่เปิดรังเฉือนชนะนางโกย่าแกมปัสเอไป หนึ่งศูนย์ จากการที่ชนาธิปสงกสินจ่ายทะลุช่องให้กับมาซินโยหลุดเข้าไปยิงประตูชัยในนาทีที่ ยี่สิบห้า พาทีมคว้า สาม แต้มกระโดดไปรั้งจ่าฝูงเจลีกได้สำเร็จหลังลงแข่งไป หก นัด วันนี้เราคอมเมนต์ส่วนหนึ่งจากแฟนบอลต่างชาติล้วนๆ ที่แสดงความคิดเห็นในไฮไลท์ของเกมคู่ดังกล่าวจาก YouTube Channel J-League International ไปดูกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรถึงเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยกับนัดล่าสุดนี้ ยินดีกับมาซินโยและชนาธิป คาวาซากิแข็งแกร่งแม้จะเจอเกมที่ยากแบบนี้ พวกเขาก็ยังเก็บ สาม แต้มได้ เลอันโดรามิเยาวิ่งทำทางให้มาซินโยได้ดี ชัยชนะที่แจ๋วและแอสเซสที่ดีของชนาธิป ผมรักคาวาซากิ แต่เมื่อทีมได้ชนาธิปมาเสริม มันทำให้ผมรักทีมมากกว่าเดิม ทำได้ดี คาวาซากิ ชนาธิปก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกเกม ผมหวังว่าพรสวรรค์ของเขาจะเฉิดฉายมากกว่านี้ได้อีกในเร็ววัน ฟุตบอลญี่ปุ่นจัดการได้ดีและมีคลาส สนุกทุกครั้งที่ได้ชมเกม รักษามาตรฐานไว้นะ ชนาธิปแอสซิสต์สุดจัด ยินดีด้วยทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างเจ๋งเลยชนา รักนะจากอินโดนีเซีย เจลีก สองพันยี่สิบสอง ยอดเยี่ยมเลย คิงเจ ชนาจ่ายดีมาก จากผลงานของทีมต่อพิฆาตพีทีประจวบ แชมป์เก่าลีกคัพ สองพันสิบเก้า ที่เพิ่งกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบรองในการแข่งขันลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หลังเปิดบ้านเฉือนชัยเหนืออุทัยธานี เอฟ ซี ทีมจากไทยลีก สาม ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ที่สามอ่าวสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางด้านอิสระศรีทะโล กุนซือพีทีประจวบเปิดใจว่า เกมกับอุทัยธานีก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำงานอย่างหนัก เราบิ้วตลอดทั้งเกม ถือเป็นวันที่ทำให้แฟนพีทีประจวบได้มีความสุขก็พอใจมากๆ จริงๆเรามีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงอยู่บ้าง ทั้งเรื่องการเสียประตูและเรื่องพื้นที่บางตำแหน่งที่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ฟุตบอลเราให้ความสำคัญทุกนัด ไม่ว่าจะในไทยลีกหรือฟุตบอลถ้วย เพียงแต่ว่าณวันนั้นเรามีนักเตะคนไหนที่พร้อมที่สุด ตอนนี้เราเข้ารอบรองฟุตบอลลีกคัพไปแล้ว เกมต่อไปเราจะเปิดบ้านรับมือราชบุรีมิตรผล อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีแต้มให้ได้ เรามีข้อมูลแล้วว่าทีมราชบุรีมิตรผลมีเกมรุกที่น่ากลัวทั้งซ้ายและขวา ก่อนหน้านี้ผมมองว่าเราจะต้องมี สามสิบสาม แต้มเราถึงจะรอด แต่ตอนนี้มันค่อนข้างสูสีกันมากๆ บางทีเราอาจจะต้องเอาให้ได้มากกว่า สามสิบสาม แต้มถ้าทำได้ ก็คิดว่าเรารอดแน่นอน สำหรับพีทีประจวบเข้ารอบรองลีกคัพไปแล้ว ส่วนไทยลีกอยู่ในอันดับที่ สิบสาม มี ยี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัด เหลือ หก นัดยังต้องการอีก เจ็ด แต้มเป็นอย่างน้อยตามแผนของโค้ชอิสระศรีทะโล